ครับยื่นในมาตรานี้นะครับท่านผู้ชมก็คือเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงครับยื่นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าจะต้องพ้นสภาพตามมาตรา 170 ของรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับขณะที่ปมที่ใช้ยื่นก็คือกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวันนี้ยังพักอยู่ในบ้านพักของทหารก็เรียกว่าเป็นทรัพย์สินของราชการแบบหนึ่งนะครับก็เลยยื่นไปตาม ความขัดกันแห่งผลประโยชน์ครับเขียนไว้ในมาตรา 184 วรรค 1 อนุ 3 นะครับก็คือเขียนห้ามไว้ว่าคนที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจะต้องไม่รับเงินหรือว่ารับประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานรัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับก็ยื่นไปตามมาตรานี้เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตครับอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีจะต้องสิ้นสุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีจากเรื่องของการเข้าพักที่บ้านพักทหารนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่คือคุยกันมาจะปีหนึ่งแล้วนะฮะที่ผ่านมาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรการชี้แจงงบประมาณการอภิปรายเรื่องของนโยบายรัฐบาลก็มีคนพอจะพูดเรื่องนี้เหมือนกัน ล่าสุดครับหนึ่งในคนที่ออกมาตั้งข้อสังเกตก็คือคุณจตุพรพงษ์พันธ์ประธานนปชนะครับตั้งข้อสังเกตไว้2ข้อ ข้อแรกก็คือตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากนายกรัฐมนตรีจะต้องพ้นจากตำแหน่งนี้เนี่ยก็อยากจะให้ผู้ชุมนุมทางการเมืองลองสังเกต2ข้อนี้
ครับ
ข้อแรกก็คือถ้ายังคงมุ่งเน้นให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งโดยไม่ไปแตะเรื่องของสถาบัน ก็จะสามารถรักษาแนวร่วมไว้ได้ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังผลักดันไปได้แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่คุณจตุพรจับตานั่นก็คือเรื่องของคดีบ้านพักทหารเนี่ยแหละฮะ
คือจะบอกว่ารอวันที่2ธันวาคมแล้วประคองสถานการณ์ไปจนถึงวันนั้น
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลง ก็จะไปเข้าล็อกของทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือตอบโจทย์ข้อที่1ได้
ครับ
และด้วยความเชื่อของทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่เชื่อว่า ถ้าสามารถปลดล็อกข้อที่1ได้ก็จะนำไปสู่การเดินหน้าข้อที่2ได้แต่ว่าการจะประคองสถานการณ์โดยที่รักษาแนวร่วมกันไว้เนี่ยคุณจตุพรก็มองว่าการที่จะไม่ไปแตะต้อง
ครับ ครับ
ในหมวดของสถาบันน่าจะทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยรักษาแนวร่วมได้มากกว่า
ครับ
นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือคุณจตุพรหยิบยกกรณีของการวินิจฉัย ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดของคุณสมัครสุนทรเวช
คือประเด็นนี้อาจจะทำให้คุณจตุพรค่อนข้างจะมั่นใจว่าคดีนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสิทธิ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยและผลเป็นลบ
ครับคือในครั้งของคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยถึงกับต้องเปิดพจนานุกรมนะฮะ เปิดคำว่าลูกจ้าง
ครับ
นะครับโดยให้นิยามว่าเป็นผู้รับจ้างทำการงานผู้ซึ่งตกลงทำงานให้นายจ้างโดยได้รับค่าจ้าง คือในสมัยนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา
ครับ
267 ห้ามไม่ให้รัฐมนตรีไปเป็นลูกจ้างนะครับซึ่งก็อยู่ในหมวดเดียวกันกับกรณีของพลเอกประยุทธ์คือหมวดการขัดกันแห่งผลประโยชน์
ครับ
คุณจตุพรก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ากรณีของคุณสมัครเนี่ยยังเปิดพจนานุกรม หาความหมายของคำว่าลูกจ้าง
อ่า
ที่ว่าไปรับจ้างทำรายการอาหารนะฮะ
ครับ
ยังทำให้คุณสมัครพ้นจากตำแหน่งนายกได้
อืม
แล้วกรณีของพลเอกประยุทธ์จะออกมาเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับพร้อมกับเทียบเคียงสถานการณ์ว่าปัจจุบันนี้อะไรที่เคยเป็นจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์
อืม
อาจจะไม่ใช่จุดแข็งแล้วก็เป็นได้
ครับ
ทีนี้พอแรงกดดันในเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมาก
อืม
นะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีคำวินิจฉัยออกมาเป็นลบ
ครับ
ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญ
อืม
การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารนะครับก็มีรายงานข่าวออกมาว่าพลเอกประยุทธ์พูดเรื่องนี้ด้วย
ครับ อืม
พูดเรื่องนี้หลังจากการประชุมนะครับกรณีที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำจะนัดอ่านคำวินิจฉัย พลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องส่วนตัวถือเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งศาลจะพิจารณาอย่างไรก็อยู่ที่ศาลตัดสิน
ครับขณะ
คือรายงานเนี่ยออกมาว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เครียดนะฮะ
ครับ อ่า
ไม่เครียดยิ้มแย้ม พูดคุยดี
ครับ
นะครับตอนที่พูดเรื่องนี้นะฮะ
ขณะที่ฝั่งของกุนซือด้านกฎหมายนะครับอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ให้ความเห็นเหมือนกันครับก็ไม่ค่อยจะหนักใจกับเรื่องนี้เพราะที่ผ่านมาก็มีการชี้แจงกันอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกไปนะฮะทั้งชี้แจงต่อสภาชี้แจงผ่านสื่อมวลชนอาจารย์วิษณุบอกแบบนี้ครับบอกว่านายกเนี่ยไม่ได้หารืออะไรทุกอย่างเป็นเรื่องของกฎระเบียบของทางทหารต้องว่ากันไปตามขั้นตอนแต่เท่าที่ทราบกองทัพบกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงไปยังศาลแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงทุกอย่างต้องรอให้ศาลตัดสินคือก็ไม่แปลกสำหรับท่าทีของพลเอกประยุทธ์แล้วก็อาจารย์วิษณุเครืองามเพราะถ้านับกันตามระดับความสำคัญของคดีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายปมที่น่าหนักใจมากกว่านี้ยกตัวอย่างเช่นสมัยตอนที่ต้องคุยกันเรื่องของการถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยนะฮะอันนั้นก็อาจจะมีแง่มุมทางกฎหมายที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงและชัดเจนกว่าคดีนี้แต่คดีนี้เนี่ยก็พอจะมีเหตุผลที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเฉพาะพลเอกประยุทธ์ที่โดนในคดีนี้นะฮะจริงๆก็ยังมีพี่น้องสามปคนอื่นๆที่ถูกกล่าวหาเหมือนกันแต่ก็ชี้แจงกันมาได้นะครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญอย่างที่คุณจตุรงค์เกริ่นไว้คือคดีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผลมันออกมาเป็นบวกหรือว่าเป็นลบมันย่อมจะมีผลกระทบต่อการเมืองอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง
ถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ <coughs> ขออภัยถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อความเป็นรัฐมนตรีไม่สิ้นสุด
ครับ อืม
โจทย์เหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ
โจทย์การเมืองจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็จะนำไปสู่การ ต่อสู้ทางการเมืองกันต่อภายใต้โจทย์เดิมก็คือข้อเรียกร้องข้อแรกของกลุ่มผู้ชุมนุมยังอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่ากว่าจะถึง2 ธันวาคมเราคงได้เห็นความคืบหน้าของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปบ้างแล้ว
อืม
ซึ่งนั่นก็จะเป็นเหมือนกับเป็นไพ่ในมือของรัฐบาลเหมือนกันว่าได้ดำเนินการตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
ครับ
ได้แก้ปัญหาของประเทศไปแล้ว
อ่า
ได้ร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้ว รัฐธรรมนูญรัฐบาลก็จะมีไพ่อยู่ในมือเหมือนกัน
ถอดสลักถอดชนวน
ไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าผลออกมาเป็นลบก็อย่างที่ได้เกริ่นกันเอาไว้ก็คือครม.พ้นทั้งคณะนะครับ
ครับ
แล้วก็จะนำไปสู่การเลือกนายกใหม่ภายใต้โจทย์เดิม
อืม
ก็คือสวยังคงมีสิทธิ์ที่จะได้ร่วมลงมติอยู่เพียงแต่ว่าท่าทีของสวในวันนั้นจะว่าอย่างไรอันนี้เป็นอีกเรื่อง
ครับ
2 ธันวาคมเนี่ยไม่ใช่ วันที่ไม่ได้มีความสำคัญ
อ่า
ในปฏิทินการเมืองนะฮะเพราะว่าถ้าย้อนไปปี
ครับ
2551 มีนายกคนหนึ่งต้องพ้นจากตำแหน่งเหมือนกัน
อ่า
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันด้วยนะครับ
อืม
วินิจฉัยยุบพรรค พลังประชาชน
ครับ
นะครับแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค5 ปี
อืม
นะครับทำให้ตำแหน่งของคุณสมชายก็พ้นไปด้วยนะครับ 2 ธันวาเหมือนกันด้วยนะ
หลังจากนั้นก็ <laughs> 2 ธันวาวันนั้นก็เกิดการพลิกขั้วรัฐบาลนะครับแล้วก็อาจจะมีวิกฤตทางการเมืองในรอบปี 53 หลังจากนั้นประมาณ 2 ปีอันนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวทางการเมืองจุดหนึ่งที่จะต้องจับตานะครับซึ่งผลจะออกมาเป็นบวกเป็นลบเราก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนแง่ของกฎหมายเมื่อสักครู่เราก็ไล่ให้ฟังไปแล้วว่าจะเข้ามาตราไหนอย่างไรสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยหรือแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็ขึ้นอยู่กับการตีความของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ